If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปี เด็กที่มีอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปีควรขี่จักรยานในการรับชมนะจ๊ะ ไปเรียกพ่อแม่มา
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะผมก็อยู่กับผมไอตีแปดจอยนะครับผมวันนี้เราอยู่กับ ADM ค่าย PG อีกแล้ว PG อีกแล้วย้ำว่า PG อีกแล้ว อ่ะเรามาดูดีกว่านะผมไม่ดื้อไม่ซนในเด็กๆก็มาดูกันว่ากลุ่มแกแจ็คพอตเขามีอะไรกันให้เล่นตรงเล่นตามกันบ้างนะผม23ถึงตี 1 นาฬิกาโอ้ my god very good very good เกมใหม่นะผมกับก็ไม่เชิงใหม่หรอกเกมลองใหม่กับ แม่ค้านะผมก็เป็นว่า ใครที่อยากรู้ช่วงเวลาแบบนี้นะผมแคป ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะเหมือนเดิมเลยลิงก์ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี่เลยไม่จะขิงคูณ381ไปดูย้อนหลังกันได้ไม่ย้อนหลังดิ ไปดูอีกช่องหนึ่งได้ ล่าสุดเลยเพิ่งเล่นเมื่อกี้กันเลยนะครับผู้ชมแล้วก็มาเกมนี้ต่อ ตามล่าหาคูณ 1,000 นะผมก็ไม่ถึงหรอก <laughs> พูดเวอร์ไปงั้นแหละท่านผู้ชมโอเคครับผมก็คลิปนี้ไม่นับหนุนเล่นตามดูความบันเทิงเท่านั้นนะผมกับเกม คาวบอยแสนคราว จะคาวหรือจะเค็มก็มาดูกันท่านผู้ชมคลิปนี้ก็พกมา2999โอ้โหเลขนำโชคเหลือเกิน แล้วก็เลยมาซื้อฟรีเหมือนเดิมนะครับผม เริ่มต้นคือแบบอยากแบบซื้อฟรีเกหน้าตักไง แล้วก็ไปเลยละกันนะผมก็คือวันนี้ดวงมันมากับการซื้อฟรีมากเลยนะผมตั้งแต่เกมต้นไม้แล้ว คือซื้อ2รอบติดแตก2รอบติดแต่ว่ารอบแรกคืออาจจะแตกน้อยนิดนึงนะแต่รอบ2เนี่ยคือมาคูณ300กว่าเลย spoil กันแล้วกู ก็มาดูดีกว่าเกมนี้นะเราจะไปพูดถึงอดีตนะเราพูดถึงปัจจุบันไงฮัลโหลจังหวะนี้นะท่านผู้ชม bet 30ก็เสียวได้บอกเลย เพลงนี้ก็แบบเล้าลม เล้าลมจริงๆเล้าลมเล้าลมเล้าฮัลโหลโอเคบักเอดมา144นะผมน้องเจนมาติดคำนวณโอ้โห ลูกเจนิดเดียว ตัวถูก คูณน้อยไปหน่อยนะผมอยากได้คูณ100บวกๆจะถึงหรือเปล่าวันนี้นะท่านผู้ชมก็จับตาดูจับตาดู ขอแบบไม่ถึง100ก็ได้นะผมก็ขอ64ใช่ไหม64 64สักดอก2ดอกนะ <laughs> ดอก2ดอกเลยว่ะเยอะเกิน จะมาหรือเปล่าก็นั่นแหละปัญหา ก็สถิติเฮียเกมนี้นะผมคูณ500บอกเลย 500ครับอู้แล้วจังหวะนี้32เองนะเมื่อกี้แล้วก็จะขึ้น60โอ้ไม่ขึ้นแล้ว ไม่มีตัวอะไรคำนวณเลยโอเค ก็คือเพลงมันไงโซโล่แบบไม่ทันล็อกเหลือเกินนะครับผมปาไป 4,032 เล็กสวยจัดประหลาดบอก เอาละ10เอา10หมุนจริงเหรอในวัต scatter อ๋อด้านล่างนะครับผมมันบังอยู่โอ้โหได้ฟรีได้ฟรีท่านผู้ชม ลาปากดังโซดังซาบกันเลยทีเดียวเชียวโอ้โหบางว่านี่เข่าควายมันบังไงเมื่อกี้เห็นไหมตรงกลางท่านผู้ชม <laughs> เฮ้ยเอ่ยขึ้นฟรีเฉยฟรีเดฟรีเดฟรีเดฟรีทีหนึ่งเป็นยังไงแล้วเพื่อน โอ้โหเอาสกุลน้ำมูกไหลไหลย้อยเลยจังหวะนี้โอ้โหเอาดิเอาดิ9หมุน9หมุน แต่ว่าฟรีในฟรีนี้มันไม่ค่อยแตกเท่าไหร่นะสังเกตดูได้สังเกตดูเลยใครจะได้ฟรีในฟรีนะมันจะไม่ค่อยมาหรือว่ามาหรือว่ามาหรือว่ามาเพื่อนจังหวะนี้คูณ32ไหมโอ้ยไอ้บักเคไม่มาว่ะช่องเดียวเองมึง คาดแค่ช่องเดียวนะท่านผู้ชม โอ้เสียดายแปรบเสียดายแปรบจริงๆอันนี้ของจริงเสียดายมากๆเลยเมื่อกี้ขาดแค่ช่องเดียวเท่านั้นนะผม วันพันแมนดอกเดียวเสียวทั้งคืนไหมวันนี้ ป๊าบ แล้วก็ป๊าบเอาไม่ป๊าบไม่ป๊าบน้องเจนโผล่หน้ามายิ้มเยอะเยอะเย้ยนะผมปืนลูกโม่ไปก่อนนะครับผมยิงป๊าบป๊าป๊าป๊าบแล้วก็ต่อด้วยบักคิว แล้วก็เงียบไปเลยโอเคขอบพระคุณมาก ว่าน่าจะไม่มาแล้วแหละดูทรงแล้วแปลกๆนะลายพร้อยลายพร้าวลายแบบลายกากมากอุ้ยหรือว่าไม่กากหรือว่าไม่กากโอเคกากก็ได้นะ <laughs> กากจริงอันนี้ ถูกไม่พอคูณน้อยอีกต่างหากโอเคหมด จบสิ้นการฉันและเธอน้องเจนเรายืนถือปืนแอคท่าไปแล้วผมได้ไปทั้งหมด8868โอ้โห เลขงาม ตอง8กันเลยเพื่อนแล้วก็ซื้อฟรีต่อเลยไหม 7,000 เลยไหม เป็นร้อยไงเพื่อนฮัลโหล ก็สักทีแล้วกัน 7,000 ก็เป็นกำลังใจเฮียนะผมอย่าแช่งให้กูหมดนะ <laughs> ก็รู้ว่าความชิบหายของเฮียคือความมันของคนดูนะรู้อยู่รู้กันอยู่ มาดูแล้วหวังให้กูเสียใช่ไหมล่ะมาก็มาลุ้นกันเลยนะผม ช่างมันนะซื้อเพื่อความมันและความบันเทิงดีกว่านะครับดูแบบ ให้มันได้อรรถรสมันจะแตกหรือเปล่ามาลุ้นกัน กูก็ลุ้นเหมือนกันตอนนี้ลุ้นแบบเยอะเหนียวกันเลยก็คือซื้อเม็ดตูดเลยนะเนี่ยของจริงอันเนี้ย 7,500 7,500 7,500 7,500ไงแล้วเปิดประเดิมเริ่มทีมาเท่าไหร่เมื่อกี้8เอา960โอเค อู้แล้วหมวกคาบอย 1,200นะผมบักเอมาเรียบร้อยแล้วผม 4,480 แล้วก็บักคิว0 32 9,000 คุ้มกูบอกเลยคุ้มแล้วตอนนี้มึงจะไม่แตกก็เรื่องของมึงแล้วจังหวะนี้กูยิ้มเยาะเยาะเย้ยไปเลย เอาดิเอาดิบอกเลยบันเทิงบันเทิงจริงอันเนี้ย โอ้โหอารมณ์ดีจัดวันนี้คือวันฟรีเกมแห่งชาตินะครับผมซื้อเท่าไหร่ก็แตก ดวงมันมาวันนี้ดวงมาจริงชุดไม่อยู่แล้วไม่มีใครชุดพี่อยู่แล้วน้องจังหวะนี้ แล้วก็ยังไงครับผมสุดท้ายโอ้โหพอกูบอก <laughs> อะไรวะพอกูบอกไม่ต้องมามันก็ไม่มาจริงนะ <laughs> ไม่แตกจริง อุ้ยมาอยู่โอ้ยคูณ32อีกแล้วโอ้ยไม่มีคูณ64เลยกูวันนี้ไม่เคยแตะถึงเลยวันนี้32ไม่เป็นไร bet สูงนะครับผมเขาเรียกว่าเน้นซุปเปอร์ไง mega 8,000อีกแล้ว 27,000 2ฟรีก็เสียวได้เพื่อนกูบอกเลยกดแค่2คลิกเท่านั้นแล้วก็กระดิกเท้ารอ ให้มันแตกนะโอ้โหทำเซียนเนี่ย พูดทำเซียนมาเรียนมานะผู้ชมจริง2ฟรีแตกอ่ะ อ่ะขิงกันไป 2,500 ไอ้ทุย 25,000 ก็เป็นว่าคลิปนี้นะผมเอากดมือลั่นนี้ <laughs> ก็คลิปนี้ก็อย่าลืมกด sub กดไลค์เป็นกำลังใจเฮียกันด้วยนะผม แล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดเลยนะผมใครที่อยากรู้ช่วงเวลาเข้าพูดคุยกันนะผมขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูด อ่ะก็ลิงก์ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปนะผมก็สำหรับวันนี้เฮียก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนเลยละกันนะผมก็คืออารมณ์ดีจัดนะแตกแบบโบ๊ะบะสามเกมรวดกันเลยวันนี้ อ่ะโอเคครับผมก็ถึงเวลาแล้วไปจริงๆนะผมท่านผู้ชม อย่าลืมนะกด sub กดไลค์กันด้วย โอเคบ๊ายบายไปแล้วไปแล้วเฮ้ย